ฉ่ำๆ สวัสดีค่ะ ปอกเองนะจ๊ะ มาค่ะ ฉ่ำๆ หวาน บ่เสียแรงที่ปอก <laughs> ปอกเอาเม็ดออก ปอกยากอยู่เด้อจ้ะ แต่ก็แซ่บ ถ้าว่าเราบ่ปอกเปลือกนะ มันสิส้มเด้อจ้ะ นี่ หวานเจี๊ยบอะ อันที่บ่ได้เอาเม็ดออกก็มี บ่ได้ปอกก็มี แซ่บคือเก่า แซ่บแฮง แปลก บ่ได้เอาเม็ดออกมันน่ะส้มแหม มันส้มในเม็ดมันบ่คือจั่งใด แต่ว่าจั่งซี้นี่หวานฉ่ำมาก เย็น แช่เย็นแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ ตอนนี้หน้านี้มันถูกเนาะ แต่กี้ 100 กว่าบาทเนาะ เดี๋ยวนี้ 70 80 นะคะ ซื้อมาเฮ็ดกินมา บ้านเฮาเนาะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ผลไม้มีตามฤดูกาล เบิ่งหน่วยเด้อค่ะ หน่วยใหญ่แฮงๆ นะ แต่มันก็แปลกเด้อ บ่ได้เอาเม็ดออก มันออกเปรี้ยวๆ นะ ผู้ใดมักเปรี้ยวหวาน จัดเลยค่ะ แต่ว่าคันเอาเม็ดออกนี่เจี๊ยบเลยอะ หวานเจี๊ยบ ขวานเม็ดเนาะ เฮากรีดสาน เฮาก็เอาซ้อนใส่ๆๆๆ เข้าไป ควักเอาไม้เม็ดมันออก เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะ แรกๆ กะ หน่วยแรกกะสิบ่งาม หน่วยต่อไปกะสิงามเนาะค่ะ เอาบ่ ข้อยว่ามะยงชิดน่ะมันเปรี้ยวแม่นบ่ เอาไว้ก่อน พี่วันบ่มักกินเนาะ มันออกเปรี้ยวๆ แต่กี้แหม บัดทีนี้ ตอนแรกสิทรงเครื่องนี่ โอ้ย มันคือหวานแฮงแท้วะ หม่องเม็ดเพิ่นน่ะนะ สิอมเปรี้ยว กิโลหนึ่ง <laughs> กินเล่น เบิ่งเด้อ ลูกสุดท้าย ปอกพี่วันน่ะ สิเอา เวลาปอกแม่นบ่ พี่วันก็สิเอาอันนี้แหม แซะแซะอยู่ข้างในมันแหม เห็นบ่ เฮ็ดสี่กลีบ อีหลี ลองเด้อ บ่เชื่อ รสชาติปอกสิหวานเจี๊ยบ ถ้าว่าเฮาบ่เอาเม็ดออก มันสิออกอมเปรี้ยวอมหวานแหมเธอ เดี๋ยวนี้มันถูกเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บ คลิปนี้เฮาขอลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ถ้าว่ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ มักกะไลค์ ถูกใจก็แชร์ให้นำแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ